สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้ข่าวมาว่าพายุสุริยะจะกระทบถึงโลกใบนี้นะคะ โลกที่เราอยู่นี้เนาะ อาจจะมีการไฟดับนะคะ อินเทอร์เน็ตล่ม สื่อสารมวลชนต่างๆ อาจจะใช้การไม่ได้ว่างั้นเถอะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างจะล่ม รวมถึงเงินที่อยู่ในบัญชีของเรา ก็ไม่สามารถที่จะเบิกหรือถอนได้นะคะ เขาจึงเตือนมาว่าให้ถือเงินสดนะคะ เบิกเงินสดออกมาถือไว้บ้าง เมื่อเน็ตล่มอาจจะเป็นเดือน สองเดือน สามเดือน หรือจนกระทั่งเขาจะแก้ไขได้นั่นแหละค่ะ ถึงจะสามารถเบิกจ่ายเงินในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในมือถือเราได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนถือเงินสดไว้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเบิกเงินสดออกมาถือไว้ด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่าพายุสุริยะจะเข้ากระทบโลกเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าได้ฟังข่าวนั่นแหละค่ะว่าพายุสุริยะจะกระทบโลกทำให้เน็ตล่มทำให้ไฟฟ้าดับทำให้โน่นให้นี่ อ่ะ ซื้อเทียนเก็บไว้แล้วกันนะคะ ไฟดับเราต้องใช้เทียนด้วยความเป็นห่วง ส่งสารถึงพี่น้องทุกๆท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ